Doors map ใหม่งั้นหรือ map ใหม่งั้นหรือ มันก็ไม่ได้ใหม่นะ ก็ดูจากวันสร้างแล้วก็น่าจะไม่ใหม่อ่ะ ก็กลางๆอ่ะ กลางๆก็ไม่ใหม่ไม่เก่าอ่ะ ซึ่ง map เชี่ยนี่ก็เป็น map horror นะ ซึ่งก็มีคนเล่นอยู่ประมาณ 50,000 คน คนกดไลค์ก็ 95% ก็น่าเล่นดีนี่ เล่นดีกว่า อะไรครับ วันนี้เราอยู่ใน map Doors กันนะครับ ซึ่งผมก็ได้ลองเล่นแล้วนะ ก็สนุกดี สนุกมากเลยล่ะ มา ครั้งแรกก็จะเล่นโซโล่ ไม่สิ ไม่ครั้งแรกก็เล่นไปก่อนนิดหน่อยนะ ก็ดูจากเหรียญอยู่ตรงนี้ ถ้าผมเล่นกากหรืออะไรก็จะด่าผมเลยนะครับ เพราะผมก็กากนะ มาไปเอากุญแจมา มีอะไรให้เอาไหมครับ มีอะไรให้ดูไหม โอเคก็มีนิดหน่อย ชืบ เปิดปลดล็อกกุญแจ เร็วๆดี วันนี้ อุ๊ย เชี่ย เสียงเชี่ยอะไรวะ มันเป็นเสียงสิบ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 เอาล่ะ ประตูที่2 อุ๊ย มีตู้ด้วย ตู้เดียว แล้วก็ประตูที่3 อุ๊ย รูปอะไรวะเนี่ย นี่มันชาว Roblox แล้วก็ภาพอะหยังไม่รู้นะ งานตุจีนเหรอ หรือเชี่ยอะไรเนี่ย มองไม่ อุ้ย รูปกีตาร์ เอาล่ะ ช่างรูปพวกนั้นแล้วไปประตูบานต่อไป เอ้า มีกีตาร์อีกแล้ว แล้วก็เมืองอะไรไม่รู้ ไป ประตูที่5 อุ้ย ตู้เยอะดีนี่ เยอะตรงไหนวะ แค่2อัน ค้นของดีกว่า ทำไมแม่งมีดินสอ ใครแม่งเก็บแต่ดินสอไว้วะ แล้วก็มีจดหมายรัก ทำไมไม่ส่งไปรษณีย์วะ แล้วเก็บไว้ในลิ้นชักทำเชี่ยอะไร อึ๊บ อุ้ย ได้ไฟแช็ก เอาละ ถึงด่านเชี่ยนี่ต้องหากุญแจ ว้าว กุญแจครับ อยู่ไหนครับ จำได้ว่าถ้า อุ้ย ไอเชี่ยดวงดีว่ะ ดวงดี ดวงดี ดวงดีอะ ไป เลทโก้ อาชื้อเปิดแม่ง อู้ อุ้ย ให้หากุญแจอีกแล้ว มันหมายความว่าจังได ถ้าอยู่ใกล้กุญแจมันจะมีเสียงฟิงวิ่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 งอยู่นะ สมมติก็จะตั้งใจฟังแล้วกัน อุ้ย กุญแจ เนี่ย ฟังดูนะ มันจะมีเสียงวิ่งวิ่งอยู่ เนี่ย คุณผู้ชมคงได้ยินแหละ เดี๋ยวจะปรับเสียงขึ้นให้หรอก มาด่านที่11 อุ้ย ด่านมืดว่ะ เราจะเจอไอ้ตัวที่จะอยู่ข้างหลังเราแล้วก็จะจ้องจะเซ็กหยอก คือ อยากดูจังครับอยากดูแบบตัวกินไฟอ่ะ อุ้ย ผ่านหน้าไปแบบขั้นเทพ มีด่านต่อไปน่าจะด่านมืออีกละ อย่าให้กูหาของก็พอละอันนี้คือเอ้ยอย่าให้กูหากุญแจก็พอละอันนี้คือแบบ ขอร้อง ด่านมืดบ่อยจังวะ แล้วคือไฟแช็กหมดง่ายจังวะ คือจุด มีปะ อุ้ยเจอ เปิดดิฮึบ พอเห็นอยู่เนาะ อุ้ยเชี่ย จะเซ็กหยอกอ้ายสิ อ้ายบ่ชอบอ้ายบ่ชอบ ไปเข้าไป ฮึบ อุ้ย กูเจอไอ้เชี่ยนี่ จำไม่รู้จำได้ว่ารับมือยังไงนี่แหละอุ้ยมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยฮึบฮึบมันโผล่มาหน้าเรา อุ้ยเชี่ยโดนจัดการไปแล้ว แตกหนึ่งสวยไปสวย ผมจะไม่ไปแบบ เหมือนพวกเขานะครับเราจะยืนรอแบบนี้นี่คือวิธีของคนฉลาดนะ ฉลาดฉลาดไปกันเถอะ เก๊มีเชี่ยอะไรไหม โอ้สิ่งที่ผมอยากได้มากที่สุดนะก็คือไฟแช็ก อันนี้อยากได้สุดละ อย่าเซ็กหยอกอ้ายนะ เมื่อกี้ใครเข้าตู้ว่าเข้าทำไม ไฟยังไม่เห็นติดติดดับดับเลยเพื่อน อุ้ย ด่านล็อกว่ะ อุ้ยไฟแช็ก อาฮะพูดถึงแม่งได้เลย มา เราก็ต้องหาเสียงวิ่งวิ่ง อุ้ยเพื่อนแม่งได้ละ อ่ะไปเปิดเลยแล้วกันไป Let's go อุ้ยห้องที่9เมื่อกี้เล่นถึงห้องที่เท่าไหร่วะ แล้วก็ตายเลย อุ้ย แย่งตู้เพื่อนแม่ง เพื่อนเรา sorry นะ ที่แย่งตู้นะ อุ้ยมันมาแล้วมาแล้ว อู้ โชคดีนะที่ไม่เจอ เอ๊ะมันแบบคล้ายๆตัวเมื่อกี้ ผมเรียกมันว่าเด็กแว้นละกัน ไอตัวเมื่อกี้เรียกว่าเด็กแว้นละกัน แล้วดีนะที่ไม่เจอเด็กแว้นย้อนสอนอะที่มันเป็นตัวสีเขียว แล้วแม่งมาโคตรบ่อยเลยมันไม่ได้มาครั้งเดียว บางครั้งแม่งก็มา5 ครั้งผมเคยเจออยู่แบบตายอนาถเลย อุ้ย อุ้ยห้องล็อกอีกละ คืออุ้ยมันวางอยู่บนเตียงนี่หว่า เพื่อนไม่ต้องเก็บก็ได้นะเราเก็บแล้ว ชืบ ไป พลังแห่งการแย่งตู้เพื่อน พวกยูไปหาตัวแล้วกัน มันวิ่งมาจากตรงนี้วะไป ออกจากตู้ อุ้ย ตู้เยอะดีนี่ แค่นี้เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องแย่งตู้กันแล้วล่ะ มาอยากรู้จังเลยว่าผีจะมาจากทางไหนครับ อุ้ย มันตามดากเรามาว่ะ อุ้ยตามตูดเรามา ห้องที่31ว้าวไฟดับ จะเจอไอ้10 10 10 10อุ้ยไฟดับในห้องนี้เป็นเรื่องปกตินะ อันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะ ถ้าเกิดมันมีลูกตาขึ้นนี่แสดงว่าเป็นเรื่องปกติโคตรปกติเลยไม่ต้องซ่อนตู้ เก็บไฟแช็กดีกว่าอุ้ยไฟแช็กมีอยู่นะเพื่อน เจ้าก็ได้นะ บ่มีใครเอาไฟแช็กเลยหรอ ฉันไปก่อนเด้อ ป่าเพื่อนเลตโกวันนี้มาให้เพื่อนแบกนะ อุ้ย อุ้ยเจอบอสว่ะ อ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงจะเพิ่งไปดิกูยังไม่เตรียมตัวเชี่ยอะไรเลย มาตอนนี้เราเกิดอาการหัวใจเต้นตุกๆกันนะครับเพื่อนและอีกคนหนึ่งอุ้ย อุ้ยสวัสดีพี่ตาเดียว เหมือนโบลอสเลยว่ะ ในไซตามะอะ เวอร์ชันหัวโล้น ปึ๊บ ชึบกดย่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชึบ เดี๋ยวผมจะผ่านให้ดูนะ ชึบทางไหนวะ ทางนี้ ปึ๊บปึ๊บ ชึบ ตรงไหนวะ ตรงกลางปะเออตรงกลางจริง ปึ๊บ เออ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 ไอเกิดอาการลุ้น เอ้า มันตามมาแล้ว มีเพื่อนรอดไหมวะ เพื่อนไม่รอดสักคนเลยวะ นี่กูเก่งอยู่คนเดียวใช่ไหมเพื่อนก็ไม่ได้แบกเชี่ยอะไรเลยไป ห้องที่50กูไม่ผ่านแน่ 100% อุ้ย มาสี่ Siren Head Siren Head เวอร์ชันตาบอดสวัสดีครับพี่ อุ้ย เย็ดเย็ดเย็ดเดินอย่างเท่ ด่านนี้รู้สึกว่าเราจะต้องย่อนะ ฮึบแล้วก็ต้องหาเสียงวิ่งวิ่ง ผมขอตั้งใจเล่นก่อนนะแป๊บนึง อุ้ยยังไง เก็บดี นี่ไงเจอละ หูฟังดีมีชัยไปกว่าครึ่ง อุ้ยเหี้ย <laughs> โอ้ยเหี้ย jump scare ขั้นสูงสุด โอ้โห กูแพ้ อุ้ยเชี่ย กูตาย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจอไอ้เขียว อุ้ยแม่งมาอีกแล้วอุ้ยอุ้ยเจอไอ้เขียวอีกแล้ว เจอเด็กแว้นย้อนสอนอุ้ยเพื่อนแม่งตายละ อุ้ยโอ้เอ้ยเหี้ย โอ้โหใครเจอก็ตายเชี่ยนี่รับมือยากชิบหาย อุ้ย The Eye อุ้ย The Eye The Eye อุ้ย เจอ The Eye ว่ะอุ้ย The Eye ปุ๊บเห็นไหมเห็นไหมเอ้ย The Eye The Eye The Eye ว้าวดวงดีจังวะเจอ The Eye อุ้ย <laughs> เอ้ยเพื่อนตาย โอ้โน เพื่อนตายโทษทีว่ะเพื่อน ที่แย่งตู้นายอ่ะ ไป let's go โอเคน่าถึงด่านสำคัญแล้วเพื่อนฉันอยากจะบอกนายว่าห้ามตายด่านเชี่ยนี่เด็ดขาดนะเพราะว่า ผมอยากให้คุณแบกอ่ะ อุ้ยหนีเชี่ยนี่ สวัสดีครับ อุ้ยกดย่อไว้ก่อนเลย ปึ๊บปึ๊บนี่คือทริคนะ ทริคง่ายๆที่คุณผู้ชมต้องรู้ ปึ๊บอยู่ไหนวะไหนวะ อุ้ยอยู่ตรงกลางว่ะ ปึ๊บปึ๊บชึบปึ๊บ อาจจะดูพิ้วใช่ไหมล่ะ แต่ โคตรกดดันเลย ไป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  ไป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  ไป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  ไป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 อู้ ไอ้ ยีด ยีดผ่านด้วยว่ะครับ ยีดผ่านด้วยว่ะ เก่งนะเรานี่เก่งมากเลย มาฐานที่47เจอโถงทางยาวโง่แล้วก็ไฟ ดับด้วย คืออุ้ย The Door เอ้ยไม่ใช่ The Eye มันไม่ใช่ The Door ไอ้ชิ้นนี่พูดผิด The Eye ทำไมฉันต้องมาเจอ The Eye ด้วยเพื่อนมึงตายเลย หวังว่าเพื่อนคงจะไม่ตายแล้วกัน เพื่อนทำเชี่ยอะไรน่ะ อ้าว มึงตาย แล้วคุณได้ดูฉันอยู่หรือเปล่าเออดู โอ้ โอ้ no มา Siren Head เอ๋ย มันชื่อเชี่ยอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ผมจะเรียกว่า Siren Head เห็น เสียงเพลงแม่งดูลุ้นระทึกมาก อุ้ยเจอ อีกอัน ผีอยู่แถวนี้เปล่าอุ้ยเชี่ยเยอะเลย เราจะฟังเสียงวิงวิงกันนะครับ อย่ามาแถวนี้นะครับ มาอยู่แถวนี้เออใช่จริงด้วย น่ากลัวจัง อุ้ยเจอกัน ทำไมไม่สังเกตวะเนี่ย คืออะไรอ่ะ มาแถวนี้นะครับ ว่าแม่ง กูตาย โอ้ย ไอ้ชินี่ โอ้เอาล่ะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกนะว่า ครั้งหน้าเดี๋ยวมาแก้แค้นมึงไอ้เชี่ย Siren Head ไม่ว่ามึงจะชื่อเชี่ยแล้วก็ตามกูจะเรียกว่า Siren Head นะ ไปละกด sub กดไลค์ด้วย bye